กรมการปกครองได้ประกาศเปิดใช้งานบัตรประชาชนดิจิทัลช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุดก็ได้ปล่อยอัปเดตแอป D.DOPA เวอร์ชันล่าสุด ให้สามารถลงทะเบียนใช้งานบัตรประชาชนดิจิทัลบนสมาร์ทโฟน แทนการแสดงตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงได้ โดยไม่ต้องไปแจ้งเขตหรืออำเภอ โดยผู้ใช้สามารถขอลงทะเบียนระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล DOPA Digital ไอ ดี ผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน D.DOPA ทั้ง iOS และ Android ซึ่งการใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์แสดงตัวตนก่อนผ่านจุดตรวจค้นมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เอกสารระบุตัวตนฉบับจริงที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐ ซึ่งแสดงรูปของผู้ถือบัตรและเลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง เอกสารระบุตัวตนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แสดงผ่านแอปพลิเคชันที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐ เช่น ดี แอล ที คิว อาร์ License หรือ D.DOPA ผู้โดยสารสามารถใช้เอกสารระบุตัวตนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งแสดงผ่านแอปพลิเคชันที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐ เช่น ดี แอล ที คิว อาร์ License หรือ D.DOPA เป็นเอกสารยืนยันตัวตนพร้อมบัตรผ่านขึ้นอากาศยานหรือ Boarding Pass เพื่อขึ้นอากาศยาน ทั้งนี้เพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าเขตหวงห้าม พื้นที่ควบคุมหรือเขตการบิน ผู้โดยสารจึงไม่สามารถใช้ภาพถ่ายของเอกสารระบุตัวตนตัวจริง หรือภาพถ่าย หรือภาพถ่ายไฟล์ พี ดี เอฟ ในการแสดงตน เพราะไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลได้ จึงทำให้ไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอ อีกทั้งยังง่ายต่อการปลอมแปลง